ฉัน ยังจดจำวันที่ได้เจอเธอ กลิ่นจากกายพาให้ใจพลันเพ้อพาให้ใจยังละเมอ ถึงเธอในความฝัน ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเจอ กลิ่นดอกไม้พันล่องลอยจางหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคงรอ พบเธอ กลิ่นดอกไม้ หอมเย้ายวนชวนให้ใจยังใฝ่หา คิดคำหนึ่งนานเท่าไรยังสั่นไหว เมื่อเธอฉันห่างไกล กลัวจะกลา หายไป ไม่กลับคืนมา ฉัน ยังจดจำทุกเรื่องในวันวานความอบอวลพลันค่อยๆสลายทุกเรื่องราวทุกสัมพันธ์เหลือเพียงแค่ความหลัง ในวันนี้เหลือแค่เพียงตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน ไม่พบเจอ กลิ่นดอกไม้พันล่องลอยจางหายวอนสายลมช่วยพัดหวนคืนกลับมา รักฝังตรึงใจในหัวใจยังตรึงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุด ฟ้า ยังคงรอ พบเธอ กลิ่นดอกไม้ หอมเย้ายวนชวนให้ใจยังใฝ่หา คิดคำนึงนานเท่าไรยิ่งสั่นไหว เมื่อเธอช่างห่างไกล กลัวจากลา หายไป ไม่กลับคืนมา
นี่หนูมาด้านขวาเหรอ เฮียก็เตรียมหันซ้ายเต็มที่
ไม่ตกใจแล้วเหรอ
ไม่ตกใจอันนี้ Day 2หนู
ก็อุตส่าห์ไปฝั่งนู้นแล้วจะแกล้งฝั่งนู้นโถ
เฮ้ยแต่วันนี้ชุดเปลี่ยนนะ
ใช่เป็นสีครับ
เอ้า โบหายไปไหนอะ
นี่ไงยัง
ทุกคนผมเพิ่งเห็นชุดนี้หนูเหมือนกัน ไหนโบอยู่ไหน
โอ้ หนูไม่ติดข้างในหรอกผมแต่หนูจัดปกเสื้อเฮียแป๊บนึงครับมันยับ
เอางั้นอย่างนี้ผมใส่มาแต่แรกยับแต่แรกเลยฮะ
ใช่ครับ หนูเห็นข้างหลังหนูก็เลยแป๊บนึงนะครับ
สบายอย่างนี้นี่เอง
โอเค
เป็นไง จะบอกว่าตัวเฮียหอมอีกสิ
เมื่อวานหอมเมื่อวานผมบอกเฮียว่าเฮียมีฉายาหอม100 เมตรใช่ไหมครับ
ครับ
แต่วันนี้หนูว่ามันไม่ร้อยแล้วแหละ หนูมัน0 เมตรก็พอแล้ว
ใช่ ดมคนเดียวก็พอแล้ว
เขาไม่ต้องอยู่ไกลๆไงถ้าอยู่ใกล้ๆก็ได้กิน <laughs> สำลักเลยเหรอ
เฮ้ยเหรอ น่ารักน่ารักน่ารัก ก็เป็นเพลงที่ชอบมากๆเพลงหนึ่งนะครับความหมายมันดีมากแล้วเรารู้สึกว่าอยากร้องเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังครับผม
ครับ หนูพอจะเป็นดอกไม้ให้เฮียได้ไหม
หนูอยากเป็นดอกอะไร
เป็น หรือว่าไม่เป็นดอกไม้ดี ให้เป็นหมอนหรือเป็นผ้าห่ม
แบบว่าเป็นหมอนผ้าห่มก็คือแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วก็อบอุ่นถูกไหม
ใช่ตามเพลงเลย เป็นหมอนอิงครับลาเล่นโธ่ ครับ ก็อดัม and อีฟมาเป็นคู่ใช่ไหมครับ เมื่อกี้คุณอดัมเขาร้องเพลงเดี่ยวไปแล้ว ต่อไปเราก็มีเพลงของอดัม and อีฟที่อยากจะร้องให้ทุกคนฟังเหมือนกันครับ
ใช่ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากๆเชื่อว่าทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในวันนี้อยากให้ทุกคนร้องตามไปกับพวกเราครับผม
ใช่ครับคิดว่าเพลงนี้ทุกคนน่าจะ รู้จักแล้วก็ร้องได้กันเยอะพอสมควรเลยครับ อยากให้คนช่วยกันร้องนะ เพลงนี้ ได้ไหมครับ ช่วยกันร้องด้วยนะโอเคนะ ข้างหลังด้วยนะนู่นน่ะ ถึงจะมองไม่เห็น แต่ว่าใจมันเห็นนะ เขิน ครับผม
หนูพร้อมไหม
หนูพร้อมแล้วครับ
โอเค